เอฟ ซี คะมาดูทะเบียนรถคันนี้นะคะคันของร้อยทรัพย์นำโชคนะคะเพิ่งออกมาใหม่นะคะแต่ว่าเป็นรถมือสองนะคะออกมาได้ไม่ถึงเดือนนะคะ เอฟ ซี โดนชนกลาง กลางตัวเลยใช่ไหมตรง เบาะคนนั่ง
ล้อหลังตรงล้อหลัง
ตรงล้อหลังนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เอสจะพามาดูทะเบียนรถคันนี้นะคะว่าเป็นทะเบียนรถที่เอ่อจะให้เอ่อโชคงวดนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะฟาดเคราะห์ร้อยทรัพย์นำโชคนะคะก็ถือว่านะคะให้พระได้เจิมรถคันนี้เรียบร้อยแล้วมาดูทะเบียนรถคันนี้กันนะคะ เอฟ ซี นะคะแนวทางวันนี้ มาดูทะเบียนรถของร้อยทรัพย์นำโชคนะคะ พอดีว่าได้ไปซ่อมมานะคะเกือบเดือนเนาะ นะคะที่โดนชนท้ายวันนั้นนะคะรถนี้ก็เพิ่ง ออกมานะคะ เอฟ ซี มาดูทะเบียนรถของร้อยทรัพย์นะคะที่โดนชนนะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะคะ เอฟ ซี มาดูทะเบียนรถที่ร้อยทรัพย์นะคะได้ โดนรถเขาชนท้ายนะคะเป็นทะเบียนเลขอะไรนะคะ เอฟ ซี มาดูกันนะคะ เอฟ ซี แอดตั้งกล้องให้นะคะอยู่ที่ ทะเบียนป้ายคันนี้นะคะเก้าหนึ่งศูนย์สามนะคะ เอฟ ซี เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสามนะคะเห็นว่าเอ่อเซียนเจ็ตนะคะที่บอกแนวทางงวดนี้ตรงกับทะเบียนรถคันนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ร้อยทรัพย์นำโชคนะคะเพิ่ง ได้ถอยรถคันนี้มานะคะแล้วก็โดนชนเลยนะคะ เอฟ ซี อาจจะเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้นะคะลองติดตามดูนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้นะคะที่ มาแบ่งปันงวดนี้ให้กับ เอฟ ซี คนมีฝันด้วยนะคะร้อยทรัพย์ที่ ได้ ทะเบียนรถคันนี้มาก็เพิ่งออกมานะคะแล้วก็โดนชนเลยนะคะ เอฟ ซี ก็ให้ทะเบียนรถกับ เอฟ ซี คนมีฝันนะคะเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม สลับเอานะคะ เอฟ ซี ส่วนตัวแอดนะคะแอดชอบเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสาม ก็ยังติดเลขเก้าอยู่นะคะก็ ลองดูนะคะ เอฟ ซี สำหรับ งวดนี้ ก็น่าจะเน้นไปที่ทะเบียนรถมีเลขเก้านะเพราะว่ามันเป็นทะเบียนรถที่เพิ่งออกมาใหม่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ร้อยทรัพย์เป็นยังไงคะร้อยทรัพย์ เป็นยังไงสำหรับ รถคันนี้ คิดว่าเป็นทุกขลาภไหม เพราะว่าออกมาก็โดนชนเลย
ก็ ก็ขอให้เป็นทุกขลาภออกมาเราก็ใช้งาน ไปพอดีตัวเองไม่ค่อยสบายไปโรงพยาบาลมามันก็ อาจ เลนโดนเขาเฉียวเอา
อืม ชนท้ายด้วย
ชนท้ายไม่ไม่กลางไม่ไม่ไม่ท้ายตรงล้อหลัง ล้อหลัง มันมันตรงชนกับ ตรงตรงกับล้อหลังแบบนี้ถ้า
อืม
มันมันมันตรงตรงนี้ประมาณนี้
เห็นว่ารถคันนี้เพิ่งออกมา
เพิ่งเพิ่งไปเอา มาได้ ได้เดือนหนึ่งเกือบเดือนได้ยี่สิบวันพอดียี่สิบวันแล้วมาโดน
อืม
ยี่สิบวัน ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวัน มันถือว่าพลาดเคราะห์ไปไม่มีคนเป็นอะไรรถเราซ่อมได้แต่คนเป็นอะไรนะมันลำบาก
เห็นว่าซ่อมเกือบเดือนเลย
ช่างเขาไม่ค่อยทำให้จนจนจนโมโหเลย
ที่ผ่านมาเห็นว่างวดนี้ เอ่อ ชอบหลักเลขเก้าหลักเก้า
อืม
ก็มีอยู่เก้าหนึ่งเนาะ
ชอบเก้า ชอบเก้า ชอบเก้าหนึ่งเก้านี้นี่แล้วนะถ้า นี่แหละ ชอบอยู่
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสาม
อืมเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสาม
ค่ะ แล้ว
ก็ขอขอให้มันเป็นทุกขลาภเนาะเราเราเราโดนมันมาถือว่าพลาดเคราะห์ไปต่อไปนี้ขอให้มีโชคมีลาภมีสิ่งดีเข้ามากับชีวิตเนาะ
ค่ะ แล้วเดือนที่ผ่านมาเห็นบอกว่ารถกระบะ ยางเป็นยังไงคะ ยางระเบิด
ยางระเบิด
คนไม่เป็นไร
คนก็ไม่เป็นไร
อืม
ยางระเบิดยางหน้าด้วยถ้ายางหน้าระเบิด อันตรายด้วยนะแต่มันไม่เป็นไรแล้วก็วิ่งตรงไปแล้วก็พอยางระเบิดแล้วก็แอบให้เขา แอบริมทางแล้วก็
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรมันมันคล้ายๆว่ามัน มันไม่มีเลือดตกยางออกแต่เรามีอุบัติเหตุนิดนึงแต่ไม่เคยมีเลือดตกยางออกนะ
อืม เห็นว่าได้ซื้อทะเบียนรถคันนี้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืมจึงซื้อลอตเตอรี่ไว้ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเป็นแนวทางให้
เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ เอฟ ซี
นี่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 ตอนนี้ อันนี้กับอันนี้ก็ระวังนี่นะเพราะว่า นายกคนที่สามสิบเอ็ด
อืม มีแนวทางให้ด้วยเนาะกระซิบบอกว่านายกคนที่สามสิบเอ็ด เห็นว่าชอบสามหนึ่ง
ชอบสามหนึ่งหนึ่งสามอยู่
ก็ยังไงก็อยู่ในสี่ตัวนี้ว่างั้นเถอะ
อยู่ในเนี้ย
<laughs>
อยู่ในเลขตัวนี้แหละ
จับใส่ให้ได้
มันจับใส่ให้ได้
อืม ไม่ชอบตัวไหนเลยชอบทะเบียนรถของตัวเอง
อืม ก็ซื้ออยู่แล้ว
เก้าหนึ่ง
ไม่ไม่มีตัวเลขก็เอาตัวเลข
สามหนึ่ง สามศูนย์
อ่า
จับใส่เอา
จับใส่เอาแต่ถ้าละ
ฝันอะไรไหมคะ ฝันอะไรไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ฝันไปอะไรไปงานศพมาเหนื่อยหลับสนิทเลย
ค่ะมีงานขาวดำ
อืมงานขาวดำมา
ค่ะ อืม
ขอให้สิ่งที่ผ่านมาขอให้มันผ่านไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้ไปเจิมหรือยังนี่รถคันนี้เจิมหรือยัง
นะ ไปหาพระมาแล้ว
อ๋อเจิมเรียบร้อย
อืม
พอดีว่าออกมาไม่ได้เจิม
อืม
ก็ให้รถเขาเจิมให้
อืม นี่ไปหาพระพระ รดน้ำมนต์น้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าเพื่อความสบายใจเป็น
ขอให้ อืม
สิริมงคลเนาะ
อืม
ค่ะ เห็นบอกว่าเป็นรถที่ เอ่อ ใช้เดินทางในการหาคลิปด้วย
หาตัวเลขให้กับ เอฟ ซี
<laughs> เลขที่ได้ก็อยู่ไม่ไกลน่าจะอยู่ที่แถวแถวนี้แหละเนาะ
หาตัวเลขให้เอฟซี
ทะเบียนรถนี่แหละ
นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายถ้าโชคดีโชคอะไรก็ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์ ให้ด้วยเด้อ
ตั้งแต่ออกมานี่ซื้อไว้ก่อนเลยใช่ไหม
อืม
แล้วก็โดนชนอีกก็ซื้อไว้อีก
อืม
อืม
ซื้อไว้ซื้อไว้ตลอด
ที่เห็นเด่นๆนี้ก็คือเก้าหนึ่งสามหนึ่ง
เก้าหนึ่งสามหนึ่ง
ค่ะ
ที่ที่ ที่ชอบนะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งกับสามหนึ่ง
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์นะคะ
เพราะเพราะว่าไม่อยากให้มันมีศูนย์ไงเราไม่
เอฟซี เคราะห์เล็กน้อยแต่ก็เสียทรัพย์
อืม เขาเสียทรัพย์แต่แต่ก็ให้มันได้ทรัพย์คืนเนาะ
ก็ซ่อมหมดหลายหมื่น ค่ะก็อาจจะได้มากกว่านั้นอีก
อ่า คือถ้าเราทำงานเราไม่เจ็บไม่ไข้มันก็
หาได้มากกว่า
หาได้มากกว่า
ค่ะ
การเสียสูญเสียไปคือขอให้มันเป็นการสูญเสียที่นี่ กับการคือการเสียเคราะห์เสียอะไรไป
ค่ะ
ให้มันผ่านไปเพราะ ให้มันผ่านไปต่อไปก็ให้มันสิ่งดีๆเข้ามากับตัว กับการทำงาน
อืม ก็ให้ เฮงเฮงรวยรวยๆกับรถคันนี้นะคะได้
ขอบคุณครับ
ทำการเจิมแล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม
พระก็บอกว่าได้เคาะทะเบียนรถคันนี้ไหม
เคาะ
เคาะทะเบียนรถคันนี้ไหม
เคาะ
<laughs> คงใส่จะคิดว่างวดนี้ได้เนาะ
อืม
อ่านะคะ ได้ บอกตัวไหนไหมสองตัวพระได้บอกตัวไหนไหมคะ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
อืม
อืม
แต่เขาชอบเก้ากับนี่แหละพระเอาชอบเก้า
พระบอกชอบเก้า
อืม
ยังมีเก้า
มีเก้าด้วยนะ
มางวดนี้อยู่
อืม
ก็จับใส่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสาม
อืม
อืม ค่ะ นะคะก็ เป็นแนวทางนะคะสำหรับงวดนี้ก็ไม่อยากให้เกิดเนาะ
อืม
แต่เกิดไปแล้วคือว่าคิดว่าฟาดเคราะห์เสียทรัพย์
ทุกอย่างทุกอันนั้นเป็นอุบัติเหตุทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดเขาเขาที่มาชนเราเขาก็ไม่อยากให้มันเกิด เราก็ไม่อยากให้เกิดเพราะว่าบางทีมัน มันแค่เสี้ยววินาทีมันเกิดอุบัติเหตุนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าแค่วินาทีสองวินาทีเขาก็ เราก็ผ่านเขาก็ไม่มาถึงเราแค่เสี้ยววินาทีเองนะ ที่ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมันมันไม่ตั้งตัวเพราะแค่ สมมติว่าวินาทีเดียวเราก็ผ่านไปแล้วเขาก็จะเลยไป ใช่ไหมหรือถ้า ถ้าเราถ้าเราเร็วกว่านั้นวิวินาทีหนึ่งเราก็ผ่านนะเราก็จะไม่ชนหรือถ้าเขาช้ากว่านี้วินาทีหนึ่งเราก็จะผ่านไปเพราะเราเตรียมตัวจะไปแล้ว เพราะเพราะเพราะรถมันไม่นิ่งเพราะเขาชนรถเราก็ไหลไปอยู่แล้วมันไม่ไม่ใช่จอดให้เขาชนแบบนี้นะ คือแค่เสี้ยววินาทีหรือวินาทีหนึ่งมันก็จะผ่านแล้วพวกนี้
อืม
มันเป็นเหตุที่มันมันบรรจบกัน
ค่ะ
เขากับเราบุญที่มาประจบประเจอกันเนี่ยมันมันเป็นอุบัติเหตุที่ เกิดขึ้นได้
ก็คิดว่าแม่ยานามยังคุ้มครองเราอยู่
อืม
รถคันนี้นะคะก็ เป็นการฟาดเคราะห์นะคะแต่ก็ชอบเสี่ยงดวงไว้ก่อน
อืม อืม
ค่ะ
เป็นเป็นกันครับ
ก็ ซื้อทะเบียนรถใหม่ดีกว่านะ
อืม
ก็เพิ่งออกมานะคะ ก็ให้แนวทาง เอฟ ซี นะคะก็ชอบหลักเก้าที่พระบอกว่า เอ่อ ตัวนี้นะคะทะเบียนรถคันนี้เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสามนะคะเป็นแนวทางให้กับเอ่อ ร้อยทรัพย์นำโชคนะคะที่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะแล้วก็คนมีฝันก็
ไปแล้ว
แอบมาดูทะเบียนรถของร้อยทรัพย์นำโชคนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะร้อยทรัพย์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเฮงๆปังๆโชคหมานกันทุกคนเนาะ